สวัสดีครับผม อ่ามื้อนี้ทุมรับจ้างเขามาอยู่ที่นะครับ อยู่อยู่แถวเขาวังน้ำเขียวครับ สวัสดีครับ พามาเที่ยวครับพี่น้อง สายรอครับทีมงานรถรับจ้างครับ มันนี่ประแจมปรับกล้องกันนี่ครับ อยู่เทิงเขาแล้วครับเป็นอย่างอยู่ ทางนี่ครับ อยู่แถวอำเภอนาดีครับ มุ่งหน้าไปวังน้ำเขียวพี่น้อง บรรยากาศดีๆพี่น้องเมืองภูเขา นี่ครับบรรยากาศท้องฟ้าครับดูครับ อืม ครับมากับกระบะคู่ใจผม ทีมงานรถรับจ้าง เมื่อกี้เดี๋ยวผมแบ่งวิ่งแข่งหมูมาครับ ผมชนะหมูตัว อ่าเดี๋ยวผม ตะกี้เดี๋ยวผมวิ่งแข่งขับแข่งหมูขึ้นมาลอดอุโมงค์มานะ ลอดอุโมงค์ทางเนี่ยเพิ่นน่าดีนะขึ้นวังน้ำเขียวมีอุโมงค์ลอด ไอ้สัตว์นะครับนี่ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งไง ผมเลี้ยงงัวกระทิงไว้หลายตัวแถวเนี่ย ผมว่าโอ้บรรยากาศดีพี่น้องเบิ้ง โอกาสขึ้นโอโซนโอ้ยคุณ นะครับมีปลากล้วยครับดูมึงเฮ้กล้วยปลาครับนี่ครับภูเขาเขียวเห็นไหมครับนู่น อืม ไปครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ้ง ผมเลี้ยงงัวกระทิงไว้หลายตัวครับเนี่ย นี่ นี่ตัวแรกนี่ครับเบิ้งพี่น้อง มันกินยาอยู่นี่ละผม นี่ กินยาไปเนี่ยเห็นปะ อันนี้มันตูดมันโอ้ยสันใหญ่ๆง่วงกระทิงตัวเลย นี่ โอ้ มึงนี่ครับ อืมหู หูมันหักไปข้างนึงนี่นะ เห็นแล้วนี่นะครับผมเลี้ยงไว้เนี่ยเห็นบอกว่ากระทิง มันก็กินยาอยู่นี่ละ อ่ะงัวผมไม่ได้ผู้ใดมามาผมลามมาอีกพูดอีกหลายตัว นี่บรรยากาศพี่น้อง อ่าผมเลี้ยงไว้ตะกี้เดี๋ยวผมครับ บรรยากาศภูเขามาฝากครับพี่น้องด้านนี้เป็นภูเขา อยู่เนี่ยสวยงามอากาศเย็นสบายออกซิเจน อ่า เดี๋ยวผมมีมุ่งหน้าไปวังน้ำเขียวพี่น้อง ด้านหุ่นนะพูดภูเขาหุ่นมั้ สวยๆหุ่นนะ ขึ้นเขาไปหุ่นนะ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้องครับ สวัสดีครับ ทุมรับจ้างครับ